24 ชั่วโมงในเซิร์ฟจีนเซิร์ฟใหม่ และจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะมาเริ่มต้นเล่นใหม่กันในเซิร์ฟจีน บอกเลยว่าแค่วันแรกผมกดตู้กาชาไปถึง 100 ครั้งแถมยังเติมจัดฟูบุกิ SSR อีกด้วย เอาละครับจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ที่เปิดให้บริการมามากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัย การันตีจากช่องโปรเต้ ทางร้านมีแพ็คสำหรับชาวพี่โลนซ่าดิวแรงคุ้ม 2 เด้งดึงๆ เติมคูปองหรือเติมแพ็คในเกม แถมแบงค์ฟรี ถูกกว่าเติมเองถึง 25%ใช้แค่ UID ไม่ต้องใช้รหัสผ่าน สะดวกปลอดภัยแน่นอนฮะ นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกม ROV Free Fire Roblox และเกมอื่นๆอีกมากมาย บริการฉับไว ใส่ใจลูกค้าทักหาเพจเติมโค้ดเกมได้เลยลิงก์ร้านเติมเกมอยู่ใต้คลิปแล้วนะฮะ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะ เขาจะได้จ้างผมต่อ แต่ก่อนอื่นนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดเซิร์ฟจีนมาเล่นกันก่อนดีกว่าว่าทำยังไง ซึ่งก่อนอื่นเลยนะฮะ คุณผู้ชมก็ต้องกดลิงก์ใต้คลิปผมก่อน เมื่อกดปุ๊บก็จะมาถึงหน้าดาวน์โหลดอันนี้ เมื่อมาถึงแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมก็เลือกเลยฮะว่าใช้ iOS หรือว่า Android เมื่อเลือกแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย เมื่อโหลดมาเสร็จแล้วรูปหน้าไอคอนเขาก็จะเป็นอันนี้ฮะ x7 Game แล้วเมื่อกดเข้ามาเสร็จคุณผู้ชมก็ search ชื่อเกมได้เลยฮะ One Punch Man search ไปแค่นี้ก็ได้ และจากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยคุณผู้ชม เมื่อคุณผู้ชมโหลด One Punch Man เสร็จปั๊บก็จะเข้ามาหน้านี้ฮะ ซึ่งคุณผู้ชมก็ต้องสมัคร ID เกมก่อน มันสมัครง่ายมากๆ โดยการใช้แค่อีเมลอย่างเดียว ให้คุณผู้ชมกดไปที่ Captcha Login ตรงนี้ แล้วก็กรอกอีเมลไปได้เลย เมื่อกรอกอีเมลเสร็จปุ๊บกดตรงคำว่า get ได้เลยฮะ เขาก็จะส่งรหัสเข้าเกมไปให้คุณผู้ชมทางที่อีเมล เราก็แค่กดเข้าอีเมลไป แล้วก็ไปเอารหัสเลขมากรอก แค่นี้ก็ล็อกอินได้แล้วฮะ เรียบร้อยเท่านี้เราก็มี ID เล่นแล้ว ใช้เวลาทำแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองอ๋อแล้วถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยโหลดเจ้าเกม One Punch Man มาแล้วใช่ไหมแต่ว่าเล่นไม่ได้ หรือว่าเน็ตมันไม่โหลดเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะต้องใช้ VPN หรือก็คือโปรแกรมที่จะสามารถทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเล่นได้ ซึ่งผมก็จะทิ้งลิงก์ VPN ไว้ให้อยู่ใต้ description เลย สามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้ ใครที่เล่นได้ปกติก็ไม่ต้องไปโหลดนะฮะ มาเหมือนเดิม เหมือนคลิป 24 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ที่เราได้ทำกันมาเลย เปิดมาปุ๊บเจอเจ้าบ็อกซี่แมนก่อนปั๊บ แต่ว่าเซิร์ฟจีนเซิร์ฟนี้นะครับเซิร์ฟ 705 ผมจะเล่นเป็นเซิร์ฟสุดท้ายแล้ว เราจะลุยเซิร์ฟนี้กันไปยาวๆเลย ใครที่จะตามมาเล่นก็ตามมาเล่นได้นะที่เซิร์ฟ 705 นะ แล้วเริ่มมาปุ๊บปั๊บก็มี donate มาปั๊บปุ๊บเกือบจะได้ค่าผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวของผมแล้ว แต่ฉากมาที่ชื่อของผมกันเลยดีกว่า ซึ่งผมก็ได้ตั้งชื่อนะครับบองโกเล่ แต่ขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่านี่ยังไม่ใช่ ID จริงของผมนะ แต่สิ่งที่น่าแปลกประหลาดของเซิร์ฟนี้เลยก็คือ วันนี้เซิร์ฟเพิ่งเปิดวันแรกฮะ ดูคุณผู้ชมมีคนสุ่มไปถึง 220 ครั้งแล้ว เฮ้ยมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ และผมซึ่งไม่ยอมน้อยหน้า ผมก็ได้ทำการจัดแพ็คนี้ฮะฟูบุกิ SSR 6หยวนไปก่อน นี่แหละ เอาตัวแดงมาก่อนครับ10 ใบ กับเจ้าฟูบุกิ SR ที่เราไม่ได้เอามาเล่นหรอก มาเติมมาฟูบุกิ SR เสร็จปุ๊บ ผมก็มาทำการจัดนี่เลยฮะ เจ้าตู้ตัวแดงแบบตึงๆ อย่างที่บอกครับว่า roll แรกเนี่ยเขาจะแจกเป็น SR 1ตัว แล้วเราก็ได้นี่มา ซึ่งมันมีคำว่า AI ชัดเลยเจ้า G4 มาครับตัวแรกทำไมผมสุ่มไม่เคยได้เจ้าโจซีเลยวะทำไมได้แต่ G4 กับเจ้าดวงเนี่ย แล้วมันยังไม่หมดไปกันต่อกับ roll ที่ 2 ซึ่ง roll นี้ก็ไม่มีอะไรออกมาเลยครับเฮ้ยปกติมันจะออกนานสัก2 roll 3 roll ติดอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้มันไม่มาแล้วว่ะก็ไม่เป็นไรห้ามไปกันต่อ ก็เหลือแค่นี้ไม่ทำให้ผมถึงกับเจ็บเจียนตายได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปกรอกโค้ดเซิร์ฟจีนกันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งก็จะมีทั้ง4โค้ดนี้ ของดีนะทำไปเล่นไป และ SSR มันก็ออกมาแล้ว ลืมไปตั้งสมาธิก่อน จัดการกับศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าโอ้โหพ่อหนุ่ม Tank Top Master SSR ตัวที่ 2 ของเรา เอามาทำไม ซึ่งผมคิดว่า SSR แต่ละตัวที่ผมได้มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเจ้า G4 เจ้า Tank Top Master ผมคิดว่าผมไม่ได้เล่นแน่นอนฮะ เมื่อคุณผู้ชมเห็นฉากนี้อีกรอบกลับไปแล้วผมได้ทำการรี ID ไปแล้วยังไงล่ะ ลาก่อนวองโกเล่ และก็มาพบกันใหม่กับวองโกเล่ V2 และเมื่อวองโกเล่ V2 ถือกำเนิดก็ฉัดไปอีกหนึ่งครั้งกับแพ็คนี้ เติมแพ็คนี้ไป2รอบแล้วนะเนี่ย ก็หวังว่าไอดีนี้จะให้อะไรดีๆผมบ้างนะ เมื่อเติมเสร็จปุ๊บผมก็มุ่งหน้าสู่ตู้กาชาเลยฮะ ซึ่ง roll แรกก็จะการันตีเหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูว่าโจซีมันจะออกมาบ้างไหมเลี้ยวมาแล้วครับ SSR ตัวแรกของไอดีซึ่งมากดแปลภาษาก็โอเคข้าประจำเราครับเจ้าชุราคาบุตูยิ่งหนียิ่งตามหลอกหลอนมาเหมือนเป็นเวรเป็นกรรม ซึ่ง roll ที่2ก็เกลือนะคุณผู้ชมไม่ออกอะไรเลยได้ SR มาตัวเดียวจากนั้นผมก็ได้ทำการไปลงด่านเรื่อยๆนะคุณผู้ชมจนกว่าเราจะมีตั๋วไปสุ่มตู้กาชา แต่ความคาดหวังก็ต้องพังทลายหายไปกับสายลม เมื่อเราสุ่มได้เจ้าเกียโรรายกลมสุดน่ารัก แต่เรายังไม่หมดความพยายาม ผมกดตู้ตัวแดงไปอีก10ฮะแต่สิ่งที่ได้ก็คือมันมาหลอกหลอนผมอีกแล้วไอ้เจ้าเกียโรรายจุดถึงแม้ว่าตัวละคร SSR เนี่ยมันจะออกมาแค่1ตัว แต่ผมก็ยังเล่นต่อไปนะ ผมได้ไปทำการฟาร์มแบบหนักๆลง PVP แบบตึงๆเพื่อที่จะหาเพชรมาสุ่มต่อจะมีตัวแดงพอแล้วก็มาสุ่มได้แล้วฮะซึ่ง roll นี้น่าจะเป็น roll ที่5และคุณผู้ชมดู5 roll นะครับ SSR ยังไม่ออกเลย ซึ่งเราไม่นับตัวแรกไงตัวแรกมันคือการันตีเนี่ยครับ50ใบและเมื่อผมได้ข้าวผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวแล้วใช่ไหมผมก็เลยอัปเกรดฮะกลายเป็นสเต็กหมูพริกไทยดำเปรมๆกันละวันนี้ แต่ก่อนที่ผมจะหมดศรัทธากับไอดีนี้ ผมก็มาขอสุ่มครั้งสุดท้ายครับเป็นครั้งที่60 แล้วไปเลยครับครั้งสุดท้ายถ้ามันไม่ออกก็คือไม่ไหวแล้วจริงๆไอดีนี้แล้วคุณผู้ชมดูสิ่งที่ได้ โอ้โหไม่ออกจริงๆครับไอดีนี้สุ่มไป60 ครั้งออก SSR มาแค่ตัวเดียว ซึ่งก็เป็นตัวที่การันตีด้วยหัวจะปวดเหมือนโดนขวดตี ผมก็เลยไม่ไหวแล้วต่อให้ได้ตัวอะไรมาผมก็จะเล่นละอ้าวเจอกันอีกแล้วเจ้าวัคซีนแมนผมว่าเจ้าวัคซีนแมนมันน่าจะเบื่อหน้าผมละเจอกันบ่อยเหลือเกินนะช่วงนี้ และนี่ก็คือชื่อในดีหลักที่ผมจะเล่นอียะ นี่แหละฮะชื่อในดีนี้ที่ผมจะเล่นกันยาวๆ ซึ่งปกติเนี่ยก่อนจะสุ่มใช่ไหมเราจะเติมแพ็คฟูบุกิ SR กันก่อนใช่ไหมแต่ว่าไอดีนี้ครับผมไม่เติมผมมาสุ่มเลยแล้วเราได้ตัวอะไร กดไปดูเจ้าด้วงอีกเหมือนเดิม บอกแล้วว่าเจ้าด้วงมารักผมนะโอเคและเมื่อเราสุ่มเสร็จแล้วผมก็มาเติมเหมือนเดิมอยู่ดีโดนไป3รอบแล้วเนี่ยแพ็คนี้ จากนั้นผมมาจัดสุ่มกาชาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลย30ใบไปเลยฮะผมไปดองมาเดี๋ยวมาดูผลประกอบการของ30ใบนี้ว่าผมจะได้ตัวอะไร นี่เลยฮะ roll ที่1ส่วนนี้ก็ roll ที่2อันนี้ roll สุดท้ายดูสิแต่ละอันแกเอาอะไรมาให้ฉันเนี่ย GM เมื่อในนี้ผมจะติดบั๊กไปแล้วสุ่ม40 ครั้งยังไม่ออกสักตัวฮะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องไปฟาร์มกันต่อ แล้วผมก็ไปเห็นกิจกรรมใหม่ที่มันกำลังจะเข้าพอดีเจ้ายุงร่าง UR นะคุณผู้ชม ซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าลองเล่นมากๆมี skill แบบน่าสนใจจริงตัวนี้ แต่ว่าช่างมันก่อนฮะตอนนี้เรามาชีวิตรอดกับตู้กาชาให้ได้ก่อนดีกว่า แล้วผมไปกดตู้ตัวเหลืองมันออกตัวนี้มาเฉยเลยคุณผู้ชม น้องชายคนเล็กของฉันอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหนีไม่พ้นจริงๆฮะแก๊งพนุ่มกล้ามเนื้อเชื้อสาย tank top ต้องเขาคนนี้เลย มาอีกแล้วและผมก็กดตู้ตัวแดงอีก10ใบอ้าวแต่ว่า SSR มาออกมาครับรอบนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าตัวอะไร เป็นเช่นนั้นเฮ้ยตัวนี้ผมเคยสุ่มได้แล้ว ซึ่งตัวนี้ก็คือจักรพรรดิเด็กฮะคุณผู้ชมโอ้โหแจ่มๆเลยตัวนี้ แต่ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าเราไม่เล่นเซิร์ฟจีนเนี่ยแล้วเราสุ่มครบ220ใบเนี่ยยังไงเราก็ต้องได้เปลี่ยนคอหลักอยู่แล้ว เราก็จะได้เปลี่ยนเป็นคอบูบอมอยู่ดี แต่ก็ไม่เป็นไรฮะเอามาใช้ก่อนได้ถือว่ายังดีกว่าด้วง G4 Tank Top แต่อย่าลืมนะว่าเจ้าจักรพรรดิเด็กมันไม่ใช่ตัวจำกัดเวลา เราต้องสุ่มตัวจำกัดเวลาให้ออกมาให้ได้วันนี้ ซึ่งก็ไม่มีอะไรผมให้เชยชมนี่ฮะคุณผู้ชมเราสุ่มไป60ละและผมคิดว่าไอดีนี่แหละมันจะต้อง end game แน่ๆผมก็ได้ทำการจัดแพ็คนี้ไปเลยฮะฟูบุกิ SSR จัดกันไปเลยกับตัวแบกแห่งยุคสมัยใหม่แถมแพ็คนี้มันยังให้ตัวม่วงอีก6ใบ จากนั้นเราก็ไปสุ่มตู้ตัวแดงกันต่อ ซึ่งในโรนี้ผมก็ได้เจ้าแมลงสาบมา แต่มันยังไม่หมดเฉยมันมาพร้อมกับหากไม่มีฉัน ฉันก็หยุดตัดสิ่งต่างๆไม่ได้ ตัวมีคิสเบอร์ละหึมพนุ่มตัดอะตอมก็ถือว่าดีเลยฮะเอามาแทนเจ้าราชาใต้ดินได้เลยเท่ากับว่าทีมของผมก็จะเป็นแบบนี้ SSR ถึง 4 ตัวแล้วครับตอนนี้ และจากนั้นผมก็ไปสุ่มตู้ตัวม่วงฮะคุณผู้ชมกับ 7 ใบ ผมก็จะเลือกราชาใต้ดิน SSR Plus แต่ว่า 7 ใบนี้มันก็ และก็ได้เวลาสร้างกิลด์กับชื่อกิลด์ที่ผมกับคนใน live stream เนี่ยช่วยกันตั้งฮะจนได้ชื่อ One for All เฮ้ยแต่ว่ามันพิมพ์ไม่พอมันกลายเป็น One for La เราก็เลยต้องตัดใจจากชื่อนั้น และก็มาใช้เป็นชื่อ XD แทนและเมื่อผมลงดันจบบท 5 Genos SSR แผงฤทธิ์เฮ้ยแล้วไม่ได้ combo กับแมลงสาบอะไรวะน่ะเพื่อไปลองโจมตีเฉยเลย มันเป็นญาติส่วนไหนกันเหรอเนี่ยซึ่งตัวแดงตอนนี้ที่เราสุ่มก็ถึง 80 ใบแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวต้อง5ตัวจำกัดเวลาอีกสักตัวให้ได้ จากนั้นนะฮะเราก็ไปรับคนเข้ากิลด์ซึ่งผมก็จะคัดจากพลัง แต่ถ้าใครอยากล็อกผลเข้าแบบ 100% ก็สามารถสมัครสมาชิกแมวเป้าเข้ามาได้แล้วเมื่อผมมีตัวแดงอีก 10 จะรีรอทำไมกดไปเลย มาแล้วครับคุณผู้ชมมาดูว่า SSR จะออกหรือเปล่ารอบนี้แล้วมันมาจริงเฮ้ยมันเป็นแบบภาษาจีนแปลกๆด้วย รอคอยที่จะต่อสู้อย่างดีกับฮีโร่ระดับปีศาจเฮ้ยตัวนี้มันอย่าบอกนะว่ากาโร่อย่างนั้นเลยโอ้โหแล้วแต่กาโร่จริงๆด้วยฮะคุณผู้ชมโคตรจะแจ่มตัวนี้เป็นตัวจำกัดเวลาตัวแรกนะครับที่เราได้จากไอดีนี้แล้วมันนั่นเกิดปาฏิหาริย์เลยจะเชื่อ SSR มา 2 ตัวติดครับตัวแรกกาโร่และตัวนี้คือ ออกจากคุกมาเพื่อเจอแกขอบคุณมากครับ GM เอามาทำไมและนี่ก็คือทีม line up PVP ของเราแบบตุงๆซึ่งฟุบุกิผมโหดมากเป่าทีเดียวนอนเท้งเต้งกันไปเป็นแถบจากนั้นผมก็ไต่ลานประลองไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จบกันไปที่อันดับ 19 เราสู้เขาไม่ไหวโดนจีนอสยกชี้จ้วงแทงทีเดียวยิงทะแยงขึ้นไปบนเสาตายหมดเลยไม่งั้นได้ติด top 8 แล้วนั่นเนี่ยจากนั้นฮะเราก็ไปสุ่มตู้ตัวแดงรอบที่ 100 โอ้โหที่สุ่มไป100 ครั้งแล้วนะคุณผู้ชมตู้ตัวแดงและก็นั่นแหละฮะรอบที่ 100 มันก็ไม่ได้อะไรถือว่าไม่เป็นไรเพราะเราได้จากาโร่มาแล้วได้ตัวม่วงมาฟรีด้วยอีก5ใบแต่กดไปก็เหมือนโดนหลอกก็อย่าลืมติดตามกันต่อด้วยกับซีรีส์นี้แล้วเราก็เกือบได้ค่าสเต็กหมูพริกไทยดำแล้วแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันไปละจุ๊บจุ๊บ